พี่ๆนักลงทุนหลายคนคงอยากได้จุดซื้อที่ราคาของเขามีโอกาสไปต่อได้ใช่ไหมครับ การจับจังหวะการลงทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่พี่ๆจะหาจุดซื้อนะครับ ที่ราคาของเขามีโอกาสไปต่อได้นั่นเอง และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอน สี่ เทคนิคลับนะครับ ในการใช้ทั้ง Indicator MACD บวก KDJ นะครับ สี่ เทคนิคนี้นะครับ จะเป็นการหาจุดซื้อนะครับ ที่ราคาของเขามีโอกาสไปต่อได้ แล้วก็จุดขายนะครับ ที่พี่ๆจะรีบขายก่อนครับ ก่อนที่ราคาเขาจะย่อลงมามากกว่านี้อีกครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ สี่ เทคนิคลับทำกำไรนะครับ ด้วยฟังก์ชัน MACD บวก KDJ นั่นเองนะครับ ทั้งสองฟังก์ชันนะครับ ก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่พี่หลายคนใช้งานอยู่ใช่ไหมครับ ฟังก์ชัน MACD ก็สามารถบอกถึงโซนที่แข็งแกร่งและโซนที่อ่อนแอได้ และก็เช่นเดียวกันครับว่าฟังก์ชัน KDJ ของเขาครับ ก็สามารถบอกถึง Oversold และ Overbought ได้นั่นเองนะครับ นั้นก่อนที่เราจะเรียนรู้เนื้อหาในคลิปนี้กันนะครับ ผมอยากมาปูพื้นฐานครับ ทั้งส่วนของ MACD และ KDJ นะครับ ว่าเขามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยครับ MACD ครับ MACD ครับ หน้าตาของเขาครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้เลยครับ สิ่งที่ผมอยากให้พี่สังเกตกันนะครับ กับ หัวข้อวันนี้ครับ คือโซนแข็งแกร่งนะครับ กับโซนอ่อนแอนั่นเอง วิธีการดูโซนแข็งแกร่งกับโซนอ่อนแอครับ ง่ายมากๆเลยครับ ดูการดูของเขาครับ คือการดูที่ราคาของเขาครับ อยู่ในช่วงไหนครับ ถ้าเกิดราคาของเขานะครับ ณ ช่วงเนี้ยอยู่บนเส้นศูนย์นะครับ เราสามารถตีเป็นโซนที่แข็งแกร่งได้ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดราคาของเขาครับ หรือเส้นของเขาครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์เมื่อไหร่ครับ ณ ตรงเนี้ยเราสามารถตีเป็นโซนอ่อนแอได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ตัว MACD ของเขาครับ ก็ยังประกอบไปด้วย เส้นสีแดงและก็เส้นสีเหลืองนะครับ เส้นสีแดงนะครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า MACD line นะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า signal line นั่นเอง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาดูกันได้นะครับ คือตัวแท่งขึ้นแล้วก็แท่งลงนั่นเองนะครับ ตัวแท่งนี้ครับ เราก็สามารถบอกถึงพลังงานของเขาได้ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ คือในส่วนของตัว KDJ ฮะ ที่ผมบอกว่า KDJ เขาสามารถพูดถึง Overbought Oversold ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเขาครับ ที่เราสามารถพูดได้คือการเกิด Golden Cross นะครับ แล้วก็ Dead Cross นั่นเองนะครับ ลักษณะการเกิด Golden Cross กับ Dead Cross ของ KDJ ครับ ง่ายมากๆเลยครับ ถ้าเกิดอะไรฮะ ถ้าเกิดเส้น J ของเขาครับ มันมีการตัดขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถตีเป็น Golden Cross ได้ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเส้น J ของเขาครับ มันมีการตัดลงครับ ตรงเนี้ยเราสามารถตีเป็น Dead Cross ได้นั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับที่อยากให้พี่ดูกันนะครับในส่วนของ KDJ ครับถ้าเกิดละเส้นของเขาครับมันขึ้นไปทะลุ แปดสิบ เมื่อไหร่ครับณ ณตรงนี้เมื่อไหร่ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็น overbought ได้เลยหรือเช่นเดียวกันครับต่ำกว่า ยี่สิบ ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็น oversold ได้นั่นเองนะครับ สองสิ่งนี้นะครับผมก็จะมาเอามารวมกันครับแล้วก็จะเกิดมาเป็นกลยุทธ์สี่เทคนิคนะครับที่อยากให้พี่ๆมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เริ่ม เริ่มจากเทคนิคแรกนะครับ MACD ของเขาครับต้องอยู่บนเส้นศูนย์นะครับ KDJ เกิด Golden Cross นั่นเองถ้าเกิดหลังจากนั้นนะครับเราสามารถตีสัญญาณของเขาครับเป็นสัญญาณมองขึ้นได้นั่นเองนะครับ อย่างที่สองครับถ้า MACD ของเขาครับอยู่บนเส้นศูนย์เช่นเดียวกันนะครับบวกกับ KDJ ของเขาครับเกิด Death Cross ครับถ้า MACD ยังไม่เกิด Death Cross นะครับณช่วงของณช่วงเวลานั้นของเขาครับอาจจะเป็นแค่การเขย่าหุ้น ในระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับการเขย่าหุ้นก็คืออยู่ในช่วงที่เขาอยู่ในช่วงพักตัวหรืออาจจะเป็นแค่การย่อในระยะสั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของข้อสามกันครับ MACD ของเขาครับอยู่ใต้เส้นศูนย์ครับบวกกับ KDJ เกิด Death Cross นะครับณตรงนี้ครับเราสามารถชี้ได้ว่าสัญญาณของเขาครับเป็นสัญญาณมองลงแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับถ้า MACD ของเขาอยู่ใต้เส้นศูนย์เช่นเดียวกันครับบวก KDJ ของเขาเกิด Golden Cross นะครับตรงเนี้ยเราสามารถตีได้เหมือนกันนะครับว่าอาจนะครับจะกลายเป็นสัญญาณ rebound ระยะสั้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะนั่นเดี๋ยวเราดูตัวอย่างไปพร้อมกันครับเพื่อให้พี่เข้าใจกันง่ายยิ่งขึ้นครับ เหมือนกับข้อแรกที่ผมบอกเลยครับ MACD ของเขาครับต้องยืนอยู่บนอะไรครับ MACD ของเขาต้องยืนอยู่บนเส้นศูนย์นั่นเองบวก KDJ ของเขาเกิด Golden Cross นะครับตรงนี้เราสามารถตีเป็นสัญญาณมองขึ้นได้นั่นเองนะครับสองสิ่งนะครับที่ต้องดูครับอย่างแรกเลยครับคือตัว MACD ครับที่ผมบอกครับว่า MACD อะครับเราจะดูโซนแข็งแกร่งกับดูโซนอ่อนแอดูได้ยังไงครับถ้าเกิดยืนอยู่บนเส้นศูนย์นะตรงนี้ครับพี่ๆสามารถตีเป็นโซนแข็งแกร่งได้แต่ถ้าเกิดต่ำกว่าเส้นศูนย์นะตรงนี้ครับพี่ๆก็สามารถตีเป็นโซนอ่อนแอได้นั่นเองนะครับอันนั้นเดี๋ยวมาดูไปด้วยกันนะครับ เช่นเดียวกันครับในส่วนของ KDJ ครับเราจะรู้ได้ไงครับว่า KDJ เป็นโซน เราจะรู้ได้ไงครับว่า KDJ ของเขาครับเกิด Golden Cross ครับ ดูง่ายๆเลยครับตัวเส้น J ของเขาครับมันมีการตัดขึ้นเส้น K กับเส้น D นั่นเองนะครับเส้น J ของเราที่เราพูดถึงเนี่ยครับคือเส้นสีขาวนั่นเองนะครับ หลังจากที่เขาตัดขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ หรือตัดทั้ง สาม เส้นเรียบร้อยแล้วครับ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นจุดเกิด Golden Cross นั่นเอง เหมือนณช่วงนี้ครับ KDJ ของเขาไม่มีการอะไรครับ ตัดขึ้นมาใช่ไหมฮะ หลังจากเส้น J ของเขาตัดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เรามาดูในส่วนของ MACD ต่อฮะ MACD ของเขาอะครับ อยู่บนเส้นศูนย์ราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับนี่ฮะติดตามเรื่อยๆครับ เกิดเส้น J ตัดขึ้นเกิด Golden Cross นะครับ MACD ของเขาอยู่บนเส้นศูนย์ราคาเขาก็มีโอกาสไปต่อได้นะครับเนี่ยครับเราก็สามารถนำมาดูหรือมันอ้างอิงได้เลยครับ เหมือนกันเลยฮะเอ่อเส้น J ของเขานะครับตัดขึ้นนะครับ MACD ของเขาอยู่บนเส้นศูนย์ก็เกิด Golden Cross ใช่ไหมฮะหลังจากเกิด Golden Cross เรียบร้อยแล้ว ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับสองสิ่งนะครับที่เราต้องดูกันนะครับคือ MACD ของเขาครับอยู่โซนแข็งแกร่งหรือโซนอ่อนแอ แล้วก็ตัว KDJ ของเขาครับเกิด Golden Cross หรือเปล่านะครับอ่าเนี่ยครับที่บอกเลยฮะตรงนี้นะครับเกิดอะไรครับเกิด Golden Cross นะครับแล้วก็ K MACD ของเขาครับอยู่บนเส้นศูนย์นะครับราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับนี่ครับเหมือนกันเลยครับ เกิด Golden Cross นะครับอยู่บนเส้นศูนย์ครับราคาของเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับ เทคนิคที่สองครับถ้า MACD ของเขาครับอยู่บนเส้นศูนย์เช่นเดียวกันครับบวกเกิด KDJ แบบ Dead Cross ครับถ้า MACD ของเขายังไม่เกิด Dead Cross อาจจะเป็นแค่การเขย่าหุ้นนั่นเองนะครับในเทคนิคนี้ต้องดูดีๆนะครับก็คือถ้าเกิดราคาของเขาคืออะไรฮะ MACD ของเขาอยู่บนเส้นศูนย์นะครับแล้วก็ KDJ ของเขาเกิด Dead Cross ครับสองสิ่งนี้ครับที่เราต้องดูกันครับคืออะไรฮะ KDJ ของเขาเกิด Dead Cross คือเส้น J ของเขามีการตัดลงมาใช่ไหมฮะหรือเกิด Dead Cross นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราไปดูในส่วนของ MACD ครับ MACD ของเขาครับมันมีพยายามที่การจะตัดลงนะครับเส้น slow นะครับหรือตัวเส้น Signal Line เส้นสีเหลืองนั่นเองนะครับแต่เขาก็ไม่สามารถตัดลงได้ครับณช่วงนี้ก็บอกได้เหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะเป็นแค่การเขย่าหุ้นในระยะสั้นครับหลังจากเขย่าเสร็จเรียบร้อยครับราคาเขาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าพี่ๆหลายคนนะครับถ้าเกิดเจอราคาเขามีการย่อลงมาครับเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรีบขายใช่ไหมฮะเรามาดูในส่วนของสัญญาณนี้ก่อนครับถ้าเกิดตัว KDJ ของเขาเกิด Dead Cross นะครับแต่ MACD ของเขายังอยู่บนเส้นศูนย์อยู่และในอนาคตของเขาครับ MACD ของเขายังไม่เกิด Dead Cross ด้วยนั่นเองอาจจะเป็นแค่การเขย่าหุ้นในระยะสั้นนั่นเองนะครับ เทคนิคที่สามครับถ้า MACD ของเขาครับอยู่ใต้เส้นศูนย์บวก KDJ ของเขาครับเกิด Dead Cross นะครับตรงนี้เราสามารถตีเป็นสัญญาณมองลงได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับข้อแรกของเราเลยใช่ไหมครับคือ MACD อยู่บนเส้นศูนย์ KDJ เกิดอะไรฮะ Golden Cross นะครับตรงนี้ก็ตีเป็นสัญญาณมองขึ้นได้สลับกันนะครับเราก็ติดตามกันเลยฮะเส้น J ของเขามีการตัดลงใช่ไหมฮะตรงนี้เราก็ตีเป็น Dead Cross เรามาเช็คที่ MACD ต่อนะครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์หรือเปล่า อ่า MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์นะครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้ เหมือนกันเลยฮะ เกิด Death Cross ใช่ไหมฮะ MACD อยู่ใต้เส้นศูนย์เขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับ เกิด Death Cross นะครับ MACD ของเขาอยู่อะไรฮะ ใต้เส้นศูนย์เหมือนกันนะครับ ราคาเขาก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้ อันนี้ครับ เราก็ดูง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ และเทคนิคสุดท้ายครับ ถ้า MACD ของเขาครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์เช่นเดียวกัน แต่ KDJ ของเขาครับกลับเกิด Golden Cross ณ ตรงนี้ครับ เราสามารถตีเป็นสัญญาณ rebound ในระยะสั้นได้นั่นเองนะครับ มาติดตามกันเลยครับ ตัว KDJ ของเราก่อนนะครับ เรามาดูกันเรื่อยๆครับ KDJ ของเขาเกิดอะไรฮะ เกิด Golden Cross นะครับ แต่เกิด Golden Cross ในช่วงที่ MACD ของเขาอยู่ในช่วงไหนครับ ใต้เส้นศูนย์นะครับ ใต้เส้นศูนย์ของเขาครับ คือช่วงอ่อนแอที่ผมบอกใช่ไหมฮะ เกิด Golden Cross ใต้เส้นศูนย์ครับ เขาอาจจะเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้น แต่หลังจาก rebound แล้วไม่ผ่านแนวต้านเดิมของเขาครับ เขาก็มีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวได้นั่นเองนะครับ สิ่งที่ดีอะครับ ถ้าเกิดพี่ๆจะเข้าซื้ออะครับ พี่ๆก็ควรที่จะรอช่วงไหนครับ ช่วงที่ MACD ของเขาครับ อยู่บนเส้นศูนย์หรืออยู่ในโซนที่แข็งแกร่งนั่นเองนะครับ เหมือนกันเลยฮะในช่วงนี้ครับ เส้น J ของเขาครับมันมีการตัดขึ้นนะครับ หรือเกิด Golden Cross นั่นเอง แต่ตัว MACD ของเขาครับยังอยู่ใต้เส้นศูนย์อยู่ครับ ราคาเขาอาจจะเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้น หรือเป็นการพักตัวในระยะสั้นนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะเรามาติดตามกันเรื่อยๆฮะเกิด Golden Cross นะครับ แต่กลับอยู่ใต้เส้นศูนย์ณตรงนี้ครับเขาก็อาจจะเป็นแค่การ rebound ในระยะสั้นนั่นเองนะครับ ต้องติดตามกันให้ดีนะครับ เกิด Golden Cross นะครับ แต่ MACD เขาอยู่ใต้เส้นศูนย์อยู่ เป็นแค่การ rebound ระยะสั้นนะครับ แล้วก็ย่อลงมานั่นเองเนี่ยฮะเกิด Golden Cross อยู่ใต้เส้นศูนย์เป็นแค่การ rebound ระยะสั้นแล้วก็ย่อลงมานั่นเองนะครับ สรุปเนื้อหานะครับกับสี่เทคนิคนะครับ MACD บวก KDJ นะครับทำกำไรนั่นเองนะครับ ข้อแรกครับ MACD อยู่บนเส้นศูนย์บวก KDJ เกิด Golden Cross เราสามารถตีเป็นสัญญาณมองขึ้นได้ ข้อสองครับ MACD อยู่บนเส้นสูงนะครับ บวก KDJ เกิด Death Cross นะครับณตรงนี้ครับ ถ้า MACD ของเขายังไม่เกิด Death Cross อาจจะเป็นแค่การเขย่าหุ้นนั่นเองนะครับ พี่ๆก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบขายนั่นเองนะครับ อย่างที่สามครับ ถ้าเกิด MACD ของเขาครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์ KDJ ของเขาเกิด Death Cross นะครับ ตรงนี้เราสามารถตีเป็นสัญญาณมองลงได้เลย แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ถ้า MACD ของเขาครับ อยู่ใต้เส้นศูนย์บวกกับ KDJ ของเขา Golden Cross ครับ ตรงนี้ก็ตีเป็นสัญญาณ rebound ในระยะสั้นนั่นเองนะครับ
และนี่นะครับก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับกับในส่วนของ สี่ เทคนิคลับนะครับทำกำไรด้วย MACD บวก KDJ นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ